สวัสดีครับ ผมโอ๊คเอ็นเจนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการรีเซ็ต oil light ของเจ้า City Turbo นะครับว่า เวลา oil light ขึ้นเนี่ยที่ว่าเป็นการแจ้งเตือนให้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ จะมี oil light A oil light B เนี่ยว่ามันรีเซ็ตยังไงนะครับไอไฟรูปประแจครับที่เราเรียกกันว่าไฟรูปประแจของ City Turbo นะครับโอเค เรามาดูกันเลย เบื้องต้นนะครับ กดที่ทริป นี่นะครับ กดคำว่าทริป สังเกตหน้าจอนะครับหน้าจอจะเปลี่ยนเลยกดทิปไปเรื่อย นะครับ จนมาถึง oil light ตรงนี้ อันนี้รถผมลบไปแล้วนะ อันนี้รถเราลบไปแล้ว แต่เราจะทำให้ดูแล้วกัน ก็คือพอมาถึงตรงนี้นะครับ พอมาถึงหน้า oil light หน้า oil light นี่นะครับ เรากดคำว่าทิปค้างไว้ประมาณ10วิ กดค้างไว้เลยเนี่ย กดค้างตึ๊ดไปเลยเนี่ย กดค้างกดค้างไว้นะครับ กดค้างแล้วมาดูหน้าจอ กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้เลย กดจนกว่าทีนี้มันจะกระพริบใช่ไหมครับ พอกระพริบเสร็จปุ๊บเราถอนมือออกมา แล้ว กดซับมาอีกหนึ่งที แล้วค้างไว้นะครับ ประมาณ5วิครับ เบื้องต้นประมาณ5วิ แล้ว เนี่ยพอมันหยุดปุ๊บ ก็เป็นนั้นว่าใช้ได้แล้วครับ ตัวนี้ นี่นะครับ มันจะรีเซ็ตกลับเป็นศูนย์เหมือนเดิมจะเป็นจุดไข่ปลานะครับ โอเค นี่นะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอง หรือไม่ได้เข้าศูนย์นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ในการรีเซ็ต oil light ของ City Turbo ได้เลย โอเคครับผมแล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ